พี่น้องสิพามาแย่บดแดงให้เก็บมาละอุ้ยหน่วยนี่มาละนี่หน่วยยาวๆเนาะ
เออ
โว้ยใส่หอดแป้งที่นี่ สิพามาแย่มดแดง
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายษรเกี่ยวหญ้าอีกแล้วเกี่ยวแล้วแล้วจ้าบัดนี้ก็สิมาแง่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าถ้ามาลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นไข่หรือสิเป็นเป่งเด้อจ้าพี่น้อง
เออเออ
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าถ้าไม่หาก็ไม่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะไป
อืม
ไปเบิ่งยายกรแง่เด้อ
โอ้ยสิเก็บ
ยายกรเกี่ยวหญ้าเมื่อเป็นหิวน้ำพี่น้องนี่
หิวน่ะพี่น้อง
นี่มาละห้าบาทพี่น้องจ๋า มัดละห้าบาทใครต้องการสั่งด่วนคุณว่า <laughs> พูดสิแง่ไข่มดแดงผุนเด้อต้นมันอยู่ผุนพี่น้อง มาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุ่งหาทั้งไข่มดแดงได้พี่น้องจ้า นี่งาตำๆพี่น้องเบิ่งมันสิมีบ่พี่น้องจ้า
มันมีเหรอ
โอ้ยมันเป็นเป่งว่ะพี่น้อง
อืมมันเป็นไม่เป็น
มันเป็นแม่เป่งไหมพี่น้องจ้า
อืม
โอ้ยตำๆนี่พี่น้องบักม่วงก็มีนี่ฮะ
อืมอืม ไม่เป็น
นี่นี่เดี๋ยวสิไปกินเห็ดขีบกับยายกรอยู่เด้อ มดแดงก็อยู่กับมะม่วงมะม่วงก็อยู่กับมดแดงพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกเกี่ยวหญ้าไม่เมื่อยน้ำเห็นแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า เอาเริ่ม ใช้อาวุธแล้ว <laughs> ทาแป้งแต่งตัวให้เขาหน่อย แต่งตัวให้ไข่มดแดงยายษรมาได้ใส่รองเท้าโอมาสัมเนี่ย เอาหญ้าไปไหวพี่น้องเอ้ยดันกับบ่ขึ้นให้บักคุดจอย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านซอยอยู่ว่าสันโอ้ย หนักแห้งคนตะกาตะกร้าไหมพี่น้อง
โอ้ยมีเสือกบ่ หาเสือกแน่คุณยาย
เนี่ย มัดแล้วมัดแล้วพี่น้อง
โอ้โหบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ผมข่อยขาด
พี่น้องจ้าเฮ็ดคลิปทางมดแดงทางเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุ่ง กินข้าวให้เบิ่งกะ อย่าผ่าเบื่อเผานายกันเด้อจ้าหักกันไหวหอมกันไหวคนละเด้อพี่น้องเด้อสงสารคนเฒ่าของเฒ่านี่เด้อจ้า
จ้า
โน่นยายกรทางแล้ว เอาเอามีไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันคนมีมั้ย มีอยู่หรอ
เอาไปต้มใส่เป็ดเด้อพี่น้อง ขูโคบโคบอยู่ได้ล่ะจะเขามีหรือบอกก็ไม่รู้เด้อพี่น้องจ๋า ยายกรว่ามีแต่เป่งคนว่าพี่น้องอู้จากอันไหนขูลงต่อไหนขูลงน่ะ
คอยกับปั้นค่อยเจ็บตัวพี่น้องเอ้ย
เอางัดทางงัดทางงัดทางงัดพี่น้อง อันเฮ็ดคลิปพังมดแดงกับอย่าผ่าเบื่อผ่านายเด้อพี่น้องจ้าฮักกันไว้เด้อพี่น้อง <laughs> แล้วก็ว่าลงคลิปหน่อใหม่นี่ว่าสิไปซับหน่อใหม่อยู่ได้พี่น้องจ้านี่ไปกับยายกรอยู่แต่เขาง่ายถ้าได้กินหรอกพี่น้องนาก็บ่ทันได้ล่างสองคนนี่ มีแต่เวียกับเวียค่ะว่ะพูน อืม
โอ้ย
เอาเอาเอา
เอาเก่งไปเลย
โอ้มีแต่แม่เป่งมันมั่งนี่ขูลงอือๆนะพี่น้อง
โอ้
มีแต่แม่เป่งบ่เธอข้างใหญ่ๆไม่ใครมันพร้อมละมั้งกูว่าน่ะ
อิหยังบ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นนำกันว่าสิได้ไข่หรือได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ ไข่ โอ้โอ้ก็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 
โอ้แม่อันนี้มัน
แม่เป้งพี่น้อง พี่พี่น้องรู้จักแม่เป้งมดแดงบ่มันต้องมีปีกกันนะ
ตัวแม่มันเขาจะเอาไว้แต่ไปไข่โต
แม่มันใช่ก่อน
แม่เขา
<laughs> แม่มันแม่มันอยู่
แม่เป้ง แม่เขา
<laughs> อยู่โกโกโกกว่า มาแย่ไข่มดแดง <laughs> นะ พี่น้อง นู่เห็นไหมคะ โอ้ โหมีแต่เป้งมันทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า แล้วมันจะไม่เดินออกบ่อยากร
มันจะเดินออกที่จังหวะนี้ใส่หน้า
มันมีแต่เป้งมันนะพี่น้อง
หน้ามาใส่บ่ออกอยู่
พี่น้องมันมีแต่เป้งมันนะน้ำใส่บ่พี่น้องบอกในบึง
ใส่ติเนาะ
เอาใส่ตีนอกคนว่าเอาใส่กับใส่
อ่ามันนิ่ง
อืม เดี๋ยวก่อนจะเอาอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันบัถือได้เธอนั่น อืม เอาหมาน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 เด้อ
โอ้ยหัก
<laughs>
อันนี้ก็หักเหรอ
โอ้ยไม่สาวกะ หักหลับเพิ่นว่าโอ้ย ก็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 โอ้ยหมดแดงกัดหมดแดงกัดพี่น้อง
อายุ
นั่นคน
มีมีแต่มีอันนี้มั้ง
โอ้นี่แต่แม่นางแม่เป้งนะพี่น้อง โอ้ยแดดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเอาหมดแดงมาขาคนถือกล่องเด้อบาดนี่ อู้ หมดแดงกัดยายสอน เก็บบักม่วงมากินแก่อันนี้ก่อนพี่น้องแก่เมื่อย อื้อ ยางมาเก็บเอาบังอันนี้เองหมองคอมดแดงเองลืมเก็บบักนึงนี่ เอ้ยพี่น้อง โอ้ย เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากโอ้ย มดแดงกัดไปเก็บบักม่วงของอันนี้ พี่น้องเอ้ย เอ้ย มดแดงกัดยายสอน มา ปุ่น มาเห็นดอกเด้อพี่น้อง อู้ยมดแดง โอ้ยตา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 ย มดแดงกัดยายสอนพี่น้องเอ้ย อะไรมดแดงกัด หมดแดงกัดยายษร โอ้จะได้ขึ้นหูเร็วเถอะ อู้เดี๋ยวเครื่องคู่แล้วพี่น้อง หลายกระดอกกระเดียเอามาแดงมาขากันดอกนี่ <laughs> ได้หอบักม่วงได้หอดอันนี้มาละไป น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
ยายกรมันกัดเพิ่น มันสิพ่อสิพ่อไหนหมดมันจะได้หมดแดงเนาะเต็มต้นอยู่
ใหม่มันคือสิหักเว้ย
ไม่หากับตัดเอาใหม่ก็ได้ตัว โอ้
โอ้ย
พ่อพ่อพ่ออยู่
พี่น้องหุ่นห้ามมดแดงเต็มเลย
มันแงเอายังว่าหนึ่งทางเขาไปพนแล้วนะ
ก็ไม้สั้นได้อยู่ไม้มันขวง
มามาซอยยายกรแน่หมดแดงกัดมัน
โอ้ย แดงกัดเจ้าของ โอ้ยปวดเบี้ย
นั่น
น้อง
มันก็เสียดายอีกแล้ว <laughs> มันเสียหาสิบตังค์อีกแล้วแม่พี่น้อง ก็ไปเห็นตาปูที่เพิ่นกินอยู่บนนี้มือแห่อันงานบวชน่ะ งานบวชมันนั้นบ่ได้ถ่ายลงเด้อพี่น้องบ่กล้าเสียงเพลงมันหลายโพด
อืมอืมอืม
ของยายกรเพิ่นเลาะเบิ่ง ยายษรย่างเข้าไปบ่ได้มดแดงมันหลาย ไปหามดแดงทางพุ่น โกโก้โกกว่า
น้อยน้อยก็มากัด
เบิ่งปลาขาวเพิ่นพี่น้อง อ๋อ ยายกรเพิ่นเมื่อยสิเมื่อแล้ววันนี้ได้เครื่องคู่เลยแหละ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องมาสาวยายกรหักแล้ว <laughs> เพิ่นย่างเอา ย่างมาอยู่พุ่น มดแดงมันหลาย เขาตรงสินเขาตรงเสือ ไปย่างไป
เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง โอ้ย กัดคอกับข้างเต็มเลย
ฮะ เออ <laughs> เมื่อยบ่
เมื่อยพี่น้องเมื่อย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 
เมื่อยเมื่อยเมื่อยยายกรว่ะ อืม ว้ามาหอดเทือนแล้วเด้อพี่น้องจ้า อืมยายกรเทใส่อันนี้ละ เดี๋ยวให้ยายกรจกเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้อง หลายเติบเด้อค่ะ อืม นี่พี่น้อง อยากเห็นบ่มีแต่แม่เป่งพี่น้อง
จังไดกันบ่เอาหยังมาเอิ้น สิได้ไข่น้อยออกเบิดปี
อุ้ยพี่น้องเห็นบ่ หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเก็บง่ายอยู่ดอก
อืมมันมีแต่โต๊ะมีปีก เขาเอิ้นแม่สมบ่พี่น้อง โอ้ยแม่นจะสอนหิวเด้ไปกินซีมกันเด้อ
อืม
ยายกรก็ยินกัน <laughs> เมื่อย น้ำไม่ล้างแล้วเอาแม่มดแดงล้างเนาะพี่น้อง
อืมเขาโต้หางคือเขาเป็นใครตุ่ม
มันแสบแสบ จม ทำไง เมื่อยยายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ต้องเอาตะแกรงมาใส่
ก็จบคลิปจะมาหนีได้จ้าเด้อหอเทือนแล้ว
บาย
อืมบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนเด้อจ้าเด้ออย่าเบื่ออย่าแซงอย่านายกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
จ้า
ขันไปเฮ็ดคลิปทางบดแดงซับหน่อไม้จักสิไปเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องเบิ่งเนาะ ฮักกันไว้หอมกันไว้เด้อจ้าพี่น้อง
ค่ะค่ะ จะสิไปซับน้องใหม่ต่อพี่น้อง
อืม
สู่ยังเดียวมึงเยอะก่อนโอ้ย เอ๊ะไม่นวดอยู่บนใดวะ
อืมพี่น้อง มึง
อืม
ไปตากอดไปตะย่ำกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ
บาย
เอาคุณยาย
อย่าลืมซับตะไคร้ยายสอนยายกรด้วยนะคะ
จ้า
จ้า พี่น้อง